ดีครับผมน้าเจ๋งเราลองดูช่องนี้ครับ ปลาขยับขยับนี่ ลองดู ตีไปไหนเนี่ย มันอุ้ยไม่โดน เฮ้ย เอาตัวนี้ก่อน โดน โดนโดนโดน โอ้ทางมันก็ชัน ทางมันชันเกินครับผมมันต้องรีบเอาขึ้น ปลาน่าจะหลายตัวอยู่เป็นกบยางแก้คันจิ๋วครับผมนี่ปลา ไซส์พอได้อยู่ครับตามกัด 2-3 ตัวลองเนี้ย โอเคครับผมฝากไปด้วยครับกล้องมันตั้งยืมพื้นที่คนไม่ได้ ไม่เป็นไรครับฝากไปด้วยครับผมยังไงก็ได้ตัวกบยางแก้คันจิ๋วครับผม รอกทศกัณฐ์คันยักษ์ทองครับผมฝากไว้ด้วยนะครับอีกหนึ่ง item เลยสุดยอดมากครับเซ้งคันเนี่ยบึ้ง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 เลยยิ่ง เดินพวกกระดี่เดินพวกเหยื่อใต้น้ำก็โอเคเลยครับเวท87ครับผมงานปลาช่อนสุดยอดมากครับ